สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางช่องยุ้ย ยูทูป ก็ได้มีสาระดีๆมามอบให้กับทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคย สำหรับวันนี้ยุ้ยขอเสนอในหัวข้อเรื่อง ไม้มงคลสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ วันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เป็นคนกล้าแกร่งห้าวหาญ ใจนักเลง กล้าได้กล้าเสีย ใจกล้าบ้าบิ่น พูดจานุ่มนวลไม่เป็น พูดเสียงแข็งไม่มีหางเสียง หรือพูดน้อย มีครอบครัวใหญ่ มีญาติมาก พี่น้องมาก มีความสุขุมรอบคอบ คิดถี่ถ้วนมาก จนเป็นคนใจโลเล ไม่เด็ดเดี่ยว หนักแน่น มีเพื่อนมากหลากหลายประเภท เพราะเป็นคนถึงไหนถึงกัน มีความอดทนดีแต่ไม่ชอบสิ่งซ้ำซาก เป็นคนอยากรู้อยากเห็น ชอบแสวงหาอะไรใหม่ๆ และเป็นคนดื้อเงียบ ถือทิฐิ มีเล่ห์เหลี่ยมพอสมควร บางคนสนใจเรื่องตนเองมากไปจนเหมือนเห็นแก่ตัว ชะตาชีวิตชอบอยู่อย่างเรียบง่าย ชอบงานที่ไม่ต้องเคร่งเครียด มักมีคู่มากแต่ไม่ใช่คู่แท้ ควรระวังเรื่องเพื่อนจะนำมาความเดือดร้อนให้ และหากเชื่อฟังคำเตือนของคนอื่นบ้าง ลดความห้าวหาญลงบ้าง จะได้ดีมีอนาคตสดใส ไม้มงคลสำหรับคนเกิดวันเสาร์มีดังนี้ ต้นวาสนา ตามตำรามิได้ระบุไว้ว่าเป็นวาสนาพันธุ์ใด แต่ขึ้นชื่อว่าวาสนาแล้วนั้นให้คุณทั้งสิ้น วาสนาราชินีจะให้คุณทางด้านบุญที่สูงล้น มีโชควาสนา วาสนาอธิษฐาน เชื่อว่าจะทำให้เกิดความสุขสมหวัง ทำให้เกิดแรงบันดาลตามความปรารถนา มะลิ ไม่ว่าเป็นมะลิซ้อนหรือมะลิลา ก็เป็นสิริมงคลทางด้าน ทำให้คนในบ้านมีความบริสุทธิ์ มีความรักและความคิดถึงแก่บุคคลทั่วไป กวนอิมเป็นไม้ที่ชื่อเป็นสิริมงคล ดังนั้น นอกจากเป็นมงคลแก่ผู้เกิดวันเสาร์แล้วยังส่งผลถึงบุคคลอื่นในครอบครัวด้วย เชื่อกันว่าเมื่อปลูกกวนอิมในบ้านจะเกิดเป็นสิริมงคล นำผลให้มีฐานะดี เกิดความร่ำรวย จำปี หากนำมาปลูกในบ้านจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง การงานก้าวหน้า จำปา ถือเป็นต้นไม้ที่นำโชคและเหมาะสมกับคนที่เกิดวันเสาร์อย่างยิ่ง ราชพฤกษ์หรือคูน ด้วยดอกที่เป็นพวงระย้าที่สวยงาม และสีเหลืองที่จะตัดกับสีขอบท้องฟ้าฤดูร้อน จะทำให้บ้านดูสดใสและยังมีความเป็นมงคลทางด้าน ช่วยให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี มะม่วง นอกจากจะเก็บผลกินได้แล้ว ยังเชื่อว่าจะทำให้ผู้ปลูกร่ำรวย ยิ่งขึ้นอีกด้วย ครับ ก็จบไปนะครับสำหรับไม้มงคลสำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์ ก่อนจบคลิปนี้อย่าลืม ซับสไครบ์และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ